ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ใน playlist สอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 42 นะครับก็ผมได้เล่น ID นี้เข้าสู่วันที่ 42 แล้วนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหานะฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยนะตอนนี้บ้านกลางวันผมก็ยังคงเป็นบ้านเลเวล8นะตอนนี้ผมก็ไล่อัพนะครับป้อมธนูนะมีป้อมธนูป้อมหนึ่งตันไปแล้วนะก็เหลืออีก3ป้อม4ป้อมนะก็ไล่อัพอยู่เนาะแล้วก็ช่างบางส่วนก็มาอัพแท่นขุดทรัพยากรนะครับ ก็ส่วนบ้านกลางคืนเนาะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้อัพบ้านนะตอนนี้เก็บทองให้มันถึง2ล้านนะก็อีกปล้นอีกสักอีก4ชั่วโมงนะปล้นอีกรอบ2รอบก็จะได้แล้วนะก็เดี๋ยวมาซื้อ ปืนใหญ่ยักษ์เนาะ ใช้ Giant Cannon นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอัพบ้านกันนะเก็บทองอัพบ้านนะผมก็ได้ใช้เหรียญปล้นสะดมนะมาใช้ในการซื้อน้ำม่วงนะของบ้านกลางคืนนะครับ ซื้อไปรอบหนึ่งนะ1ล้านหยดนะก็ตอนนี้ก็เหลือเหรียญอีก700กว่านะก็ซื้อได้อีกสัก2รอบนะรอบละ250นะก็เหรียญปล้นสะดมก็เอามาไว้บูทบ้านกลางคืนได้นะเอามาใช้ในการซื้อทรัพยากรมาอัปเกรดเนาะเผื่อเราต้องการจะได้ช่างหลังที่6ไวๆเนาะก็ผมก็ได้ซื้อน้ำม่วงมา1ล้านหยดนะมาอัพคลังเก็บทองนะมีคลังเก็บอันหนึ่งตันแล้วนะแล้วก็คลังเก็บน้ำม่วงก็ตันทั้ง2นะตอนนี้คลังอันนี้ถ้าอัพอีกก็ตันแล้วนะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาไล่อัพคลังแท่นขุดเพิ่มเติมอีกนะตอนนี้ยังไม่ได้วิจัยอะไรนะเดี๋ยวผมอาจจะอัพเกรดบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะมาวิจัยต่อไปนะอันนี้ก็บุกเหมือนเดิมนะโจมตีเหมือนที่บอกไปเมื่อวานเลยนะใช้ minion ลูกกระจอกเบต้ากับเรดอปนะ ก็เดี๋ยวเรามาโจมตีวอลลีกันหน่อยนะก็รอบนี้ก็จะแข่งอีกแล้วนะครับก็ผมหลังที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูหน่อยนะผมหลังที่27นะครับ เจอเขาหลังที่27เป็นบ้าน11เลยหรือนี่ <laughs> บ้าน11เลยนะก็ จะเข้ายังไงล่ะทีนี้แล้วเป็นบ้านตันซะด้วยนะครับเนี่ย บ้าน11ค่อนข้างตันเนาะ ปราสาทแคนไม่มีทหารนะก็ศูนย์นะแล้วก็ผมก็คงจะเน้นเข้าเจาะบ้านแหละผมอาจจะเปิดกำแพงตรงนี้นะใช้น้ำยาแผ่นดินไหวเปิดตรงนี้ อาจจะลงให้มันโดนตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว เข้าข้างบนแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้บ้านหรือเปล่าอาจจะได้3ดาวนะ3ดาวดำนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> โอ้เจอโหดจัดเลยนะรอบนี้จากที่เจอสบายๆมาหลายรอบเนาะโอเคนะเดี๋ยวเปิดน้ำยาแผ่นดินไหวไปตรงนี้หน่อยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยากให้มันครอบคลุมถึงกำแพงที่ล้อมบ้านอยู่นะโอเคฮะ ก็จากนั้นเดี๋ยวก็ผมขอเก็บวิสาท เก็บขอบหน่อยนะไม่รีบนะเวลาเหลือเฟือนะเราไม่เอา3ดาวนะโอเคฮะ ลงไปกล้าไปนะ ลงวันคิรี่ไปเจาะกำแพงไปไม่รู้3ตัวจะเจาะได้หรือเปล่านะสำหรับระเบิดนะครับ ฮะเรียบร้อย <laughs> เจาะไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงวันคิรี่เข้าไปด้านในนะให้วันคิรี่เจาะกำแพงนะ จะเจาะไหมจะเจาะไหมโอเควันคิรี่เจาะแล้วนะผมก็ส่งวันคิรี่ส่ง Barbarian King กับวันคิรี่แคนลงไปนะ ลั่นพันหมดแล้วตอนนี้ โอเคลงน้ำยาม่วงตรงนี้ไปเลยนะครับ ป้อม Inferno ค่อนข้างรุนแรงเหลือเกินนะครับ จะได้ดาวไหมนี่ ฮะ ชักแปลกๆนะครับ อาจจะไม่ได้ดาวนะ <laughs> โอเคฮะ บ้าน8โจมตีบ้าน11แบบเล่นคิงตีให้สักนิดสักหน่อยก็แตกแล้วนะ ยังแจ๋วอยู่นะ ยังมีวิสาดเรานะครับ เป่าบ้านนะ เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายนะ ตัวความหวังของหมู่บ้านนะ ก็ได้มา1ดาวนะครับ โอเคครับ ก็ได้ไปแค่1ดาวนะ 2ดาวอย่าหวังนะ เดี๋ยววิสาดตัวนี้มาโจมตีนี้เสร็จก็เดี๋ยวโดนแคนนอนยิงตายนะครับ จบไปนะ ได้1ดาวนะสำหรับโจมตีบ้าน11นะ ก็ถ้าเราโจมตีบ้านที่มันใหญ่กว่าเรามากๆนะ แผนที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือนะครับ เจาะเข้าไปถล่มบ้านเนาะ ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าทหารเรานะเข้าไปทำลายบ้านให้ได้นะ เราก็จะได้มาแน่นอนอย่างน้อย1ดาวเนาะ บางทีมันหวัง2ดาวค่อนข้างยากเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้เจาะบ้านนะ ตามที่ผมโจมตีนะ ผมได้ 42% ถ้าผมเจาะบ้านไม่แตกผมก็จะไม่ได้สักดาวเนาะ แต่นี้ผมก็เป้าหมายผมคือเน้นเจาะเข้าไปที่บ้านนะ ทลายกำแพงเข้าไปนะ แล้วก็เจาะเข้าไปนะ โอเค ประมาณนั้นนะ เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านเลเวล8นะ ทหารมันค่อนข้างที่จะสู้ไม่ค่อยได้หรอก ถ้าเราเจอบ้านใหญ่นะ ถ้าเมื่อกี้มีทหารเฝ้าแคนผมอาจจะไม่ได้ดาวนะ ดีที่เขาไม่มีทหารเฝ้านะ ก็รอดตัวไปนะ โอเค เดี๋ยวฝึกทหารหน่อยนะ เดี๋ยวขอทหารไปสักหน่อยไว้ปนนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมาดู ID หลักหน่อยนะ เพราะว่า ID นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็อัปเกรดต่อไปนะสำหรับ ID บ้าน8เนาะ โอเค มาที่ ID หลักนะ บ้าน11ผมนะ ก็ วอลลีกรอบนี้ก็เจอค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ <laughs> ID หลักเจออ่อนนะ ID ลองเจอแข็งนะครับ โอเค บ้านผมหลังที่เท่าไหร่นะ 18 นะ ก็ บ้านเขาเป็นบ้านเลเวล9นะ <laughs> ก็โจมตีไปแบบ3ดาวแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ยากอะไรนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีกันหน่อยดีกว่าครับ ก็มีการโจมตีที่ผิดพลาดอยู่นะ 98% กับ 85% เราจะไม่ดูเนาะ ก็เป็นการเข้าที่ผิดนะ ก็เดี๋ยวมาดู 100% กันหน่อยนะ ก็ replay ก่อนล่าสุดนะ ก็อันนี้นะมันเป็นแปลนที่ค่อนข้างที่จะข้ามเนาะ ผมก็เลยอาจจะไม่ดูนะ แต่การเข้าก็จะเหมือนที่ผมจะให้ดูนะ แปลนรูปทรงคล้ายกันนะครับ มาดู replay อันนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมตีไม่ได้นะ หรือตีไม่ได้3ดาวนะ มันจะเป็นเพราะผมเข้าผิดแหละ เพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชำนาญสูตรบ้าน11นะ เพราะเพิ่งขึ้นมาได้ไม่นานเนาะ ก็ยังไม่ได้โจมตีจริงจังนะ ฐานก็ยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะครับ ก็ฐานที่ป้นนี่ก็ยังไม่ได้ตันนะ โอเคครับ แป้นแบบนี้นะ เราจะเข้ายังไงนะ ก็ เราจะเห็นได้ว่าแป้นเขาไม่ค่อยแน่นนะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างมาอยู่ข้างนอกค่อนข้างเยอะนะ ข้างในก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ Inferno เขาก็วางไว้แบบนี้นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีป้อมปืนมาอยู่ใกล้ Inferno แล้วเนาะ เราก็อาจจะทำลาย ป้อม Inferno เขาไปได้แค่ป้อมอย่างเดียวนะ ทั้ง2ป้อมนะ โอเค ผมก็จะเริ่มจากที่การผ่าป้อม Inferno ก่อนนะ ก็เอาน้ำยาสายฟ้ามา8ขวดนะ กับน้ำยาแผ่นดินไหว2เนาะ แบ่งเป็น4กับ1นะ สายฟ้า4กับแผ่นดินไหว1เพื่อทำลายป้อม Inferno 1ป้อมนะ โอเค ผมก็จะทำลายนะ ก็พยายามลงให้มันโดนป้อมที่อยู่ใกล้ๆนะ อาจจะเป็นป้อมนี้นะ ป้อมพลุหรือว่าป้อมลมนะ แต่ผมคิดว่าป้อมพลุบางทีมันค่อนข้างไกลนะ ก็เอาให้โดนป้อมลมก็ได้นะ มันจะชัวร์กว่านะ บางทีเราอาจจะอยากให้มันโดนป้อมพลุไปด้วย แต่บางทีเราอาจจะลงเลยนะ ลงมาโดนป้อมพลุนะ อาจจะทำให้ป้อม Inferno ไม่แตกนั่นเองนะ เนี่ยก็ลงแผ่นดินไหวไปนะ ก็ป้อมInferno ก็แตกไปนะ นี่ก็เหมือนกันนะ ทั้งสองฝั่งนะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาเลือกลงนะ ผมจะลงฝั่งไหนนะ ก็แน่นอนนะ ผมคงไม่เลือกลงฝั่งนี้นะ ผมจะเลือกลงสักด้านใดด้านหนึ่งนะ ผมก็จะเลือกลงที่ด้านที่อยู่ไกลบ้านที่สุดนะ ถ้าเราลงฝั่งนี้นะ มันอาจจะยิงมาถึงบ้านนะ แล้วมันรถมาแตกตรงนี้นะ ก็อาจจะทำลายกำแพงไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าเราเข้าทางนี้นะ ที่ผมจะเข้านะ มันจะทำให้เราเปิดกำแพงมาได้หลายชั้นนะ กว่าจะถึงบ้านนะ เราจะยังทำลายป้อมนะ ป้อมพ่อมดไปได้นะ แล้วก็นี่นะ Grand Warden ที่เฝ้าอยู่นะ แล้วก็ป้อม EC แตกไปด้วยนะ ก็การป้องกันเขานะ ค่อนข้างเน้นหนักมาทางนี้เยอะอยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างเน้นหนักมาทางที่อยู่ด้านนอกรอบๆนะ ก็อาจจะเป็นแผนที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับผมนะ เพราะว่า ตอนที่เราเข้านะ ถ้าผมเข้าทางนี้นะ X-Bow เขา2ป้อมนี้จะทำงานนะ แต่ไอ้2ป้อมนี้นะ มันจะไม่ได้ทำงานนะ ถ้าเขาเอามาวางไว้แถวๆนี้ก็อาจจะได้ ดีกว่านี้นะ แต่ว่าเขาก็วางป้อม Inferno ไว้แล้วแหละ แต่ว่าผมผ่าไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ผมก็จะเข้าทางด้านนี้นะครับ ก็ลงเหมือนเดิมนะ ลง Golem เป็น guideline นำไปก่อนนะ จากนั้นก็ลงรถท่อนซุงตามไปนะ จากนั้นก็ลง Golem ทางด้านนอกนะ ริมนะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ลง Golem น้ำแข็งทางด้านขวาอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Golem น้ำแข็งผมจะลงใส่ไปที่ตรงกลางนะ ตามรถท่อนซุงไปนะ จากนั้นก็ลงแม่มดนะ เป็นหน้ากระดานตามมานะครับ ตาม Golem เรามานะ ก็ลงเป็นหน้ากระดานนะ อย่าลงเป็นกระจุกมากเกินไปนะ ให้มันกระจายกระจายกันหน่อยนะ จากนั้นก็ลง Barbarian King Archer Queen แล้วก็ Grand Warden ลงมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแปลนนี้นะ มันค่อนข้างที่เราค่อนข้างที่จะไม่ต้องกังวลกำแพงมากนะ เพราะว่ากำแพงตรงนี้เขาก็ล้อมไว้แค่นี้นะ มันก็ไม่มีอะไรนะ แม่มดเราหรือพวกฮีโร่เราโจมตีไปมันก็หมดแล้วนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอาจจะต้องทำลายกำแพงนี้นะ ประมาณนั้นนะ ผมก็อาจจะเก็บระเบิดไว้นะ ตอนนี้ก็ระเบิด7ตัวนะ ผมก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะ ก็รถท่อนซุงเรานะ ถ้าเข้าทางนี้นะ ยิงเข้าไปที่บ้านนะ จะทำลายพวกสิ่งก่อสร้างแถวนี้ไปได้เยอะมากเลยนะ เราก็เปิดกำแพง ให้เราสามารถที่จะเข้าไปได้แบบว่า สบายนะ ถ้าเราวิ่งสบาย เพราะว่ากำแพงเขานะ สิ่งที่อยู่ในกำแพงตอนนี้นะ ก็มีแค่จุดนี้นะ อาจจะมีเทสลาซ่อนอยู่แถวช่องเล็กๆนี้นะ เพราะว่าป้อมป้องกันเขาไว้ข้างนอกหมดเนาะ นี่นะผมก็อาจจะส่งระเบิดไปตรงไหนแล้วสัก2ตัวนะมองไม่ทันนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาโฟกัสที่ Archer Queen นะ เพราะว่ากองทัพหลักเหล่านี้ก็จะใช้ Archer Queen เป็นตัว key นะสำหรับสูตรนี้นะครับ ตอนนี้ก็รถท่อนซุงผมนะในปราสาทแคนได้ออกมาแล้วนะแล้วก็ออกมาพร้อมกับ ยักษ์นะแล้วยังมี โกเลมน้ำแข็งอยู่ฝั่งนี้นะกับแม่มดอีกเล็กน้อยนะฝั่งนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วนะเพราะมีตัวแข็งเยอะมากนะป้อมเขาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะก็การปล้นนะมันก็อาจจะไม่ได้ค่อยแข็งเท่าการวอลเนาะเพราะว่ามีป้อมที่อัปเกรดอยู่ด้วยนะ นี่นะผมก็จะมาตัดสินใจนะผมจะปล่อยระเบิดตรงไหนนะผมอาจจะปล่อยให้มันทลายกำแพงนี้เข้าไปนะเพื่อเข้าไปกำจัด X-Bow นะ นี่ผมก็จะยังไม่เลือกปล่อยระเบิดนะก็จะเห็นได้ว่าป้อมเขาอัพนะเป็นป้อมพ่อมดนะแต่ถ้าไม่อัพยังไงผมก็คิดว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากขนาดนั้นนะเพราะว่าแม่มดเราจะ spawn ลูกกระดูกออกมานะแล้วพอลูกกระดูกเราไล่โจมตีนะมันเป็นตัวแทงไปในตัวนะก็ ป้อมพ่อมดยิงมาก็จะยิงตัวพวกกระดูกเนาะแล้วก็ แม่มดกับ Archer Queen เราก็จะทำลายป้อมไปเรื่อยๆนะแปนนี้ก็อาจจะจัดไม่ค่อยดีนะเข้าทางผมแบบนี้สบายนะแล้วนี้มีทหารเฝ้า clan ด้วยนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับผมโจมตีมาลาบมาถึงเกือบ 50% แล้วนะ เกิน 50% แล้วนะก็ป้อม X-Bow เขาเพิ่งมาจะมาทำงานนะแล้วป้อมนี้ก็ยังไม่ทำงานเสียด้วยซ้ำนะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับแปนนี้นะก็โจมตีง่ายนะ ก็ตอนนี้มีทหารเฝ้า clan ออกมานะเป็นมังกรสายฟ้ากับบอลลูนนะผมก็เลือกที่จะลงน้ำยาเพิ่มเลือดตรงนี้นะเพื่อ heal ให้ Barbarian King นะกับกองกำลังของเราพวกลูกกระจอกลูกสมุนของแม่มดเนาะแล้วก็ตัวแม่มดเองรวมถึง Archer Queen ด้วยนะแล้วผมก็ลงน้ำยาพิษลงไปนะเพื่อทำให้ทหาร clan slow นะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Archer Queen นะเดี๋ยวก็จะมายิงทหาร clan ที่เฝ้า clan เองนะรวมทั้งแม่มดด้วยนะ ก็ตอนนี้ Barbarian King เราก็ตายไปนะ อาจจะโดน ทหารเฝ้า clan กำจัดไปนะไอ้เจ้ามังกรสายฟ้ามังกรไฟฟ้านะ ตอนนี้ golem เราก็แตกนะผมก็ส่งระเบิดมานะอย่างที่บอกนะส่งมาทีละ2ตัวนะมาทำลายกำแพงนะแล้วก็ส่งมาอีก2นะเข้ามาทำลายตรงนี้นะ ถ้ามันไม่แตกก็ค่อยๆส่งมาทีละตัว2ตัวประมาณนั้นนะ2ตัวก็สามารถที่จะทำลายกำแพง เลเวลตันของบ้าน11ได้แล้วนะถ้าไม่โดนยิงตายไปซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ Archer Queen กับ Grand Warden ผมก็ยังไม่ได้ใช้ Ability เลยนะรวมถึง P.E.K.K.A ก็ยังเลือดเกือบเต็มนะแบบนี้ก็ จบสวยนะสบายแล้วนะ นี่ฮะก็ยิงไปนะชิวๆนะสำหรับแปนแบบนี้นะเข้าทางด้านนี้นะสบายนะแปนไม่ค่อยซับซ้อนมากมายนะครับ ก็แปนอีกแปนที่ผมบอกไปนะก็จะเป็นรูปแบบเหมือนกันนะเป็นแปนแนวเดียวกันนะผมก็เข้าทางนี้เหมือนเดิมเนาะ เนี่ยผมก็ผ่าป้อม Inferno ไปนะแล้วก็ เดี๋ยวเข้าทางนี้แหละครับก็เข้าเหมือนเดิมนะมันทหารมันก็วิ่งไปตามเดิมเลยอาจจะไม่ได้ไปในรูปแบบเดิมแต่ก็ประมาณนั้นมันค่อยๆไล่จากทางซ้ายไล่มาจบที่ทางขวานั่นเองนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเลือกลงน้ำยา heal ตามสะดวกในนี้ผมก็เลือกลงที่บ้านนะเพราะว่าผมจะ heal ให้พวก Barbarian King นะ Barbarian King กับพวก P.E.K.K.A นะครับอาจจะมีมา heal ให้ Archer Queen บางครั้งนะกรณีที่มันเฉพาะกิจจริงๆนะบางทีเราโจมตีบ่อยๆเราจะรู้นะสำหรับสูตรทหารที่เราเล่นนะอาจจะโจมตีช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินนะผมก็อาจจะยังไม่ค่อยชินสูตรนี้เท่าไหร่นะ ไม่ได้ไม่ชินเท่าไหร่นะไม่ได้ชินกับการโจมตีทุกรูปแบบนะทุกแบบแปลนของบ้านแต่ละแบบเนาะอาจจะยังไม่ 100% ทุกแบบนะแต่ก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันชินเดี๋ยวมันก็จะเก่งมันจะโจมตีทุกแปลนเป็นนะการโจมตีที่จะได้3ดาวหรือไม่ได้3ดาวมันก็ขึ้นอยู่กับการที่เรา ฝั่งที่เราเข้าด้วยนะเราเข้าถูกด้านหรือเข้าผิดด้านนะแล้วถ้าเราเข้าถูกด้านนะการ3ดาวมันก็ง่ายนะแต่บางทีเราเข้าผิดด้านมันก็อาจจะไม่ได้3ดาวนะอาจจะหมดเวลาก่อนหรืออาจจะสิ่งก่อสร้างแตกไม่หมดนะประมาณนั้นนะสำหรับการโจมตีนะก็มีประมาณนี้นะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะก็ยังไงขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณมากเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ part ถัดไปบ่าย 3 โมงตรงสวัสดีครับ